โอ้แอบมากมากอืมโอ้แอปทุกปีโอ้ you can say Thai speak Thai <laughs> นิดหน่อย You understand? นิดหน่อย Easy for you for five lady, but you don't like. Yeah. <laughs> No, thank you, thank you. <laughs> มีโอนโอน lady โอน <laughs> Lady โอนนี่สวยจะกินแบบเออโอเค thank you, thank you. <laughs> หืมไปกินเขาก็อิ่มจักบาทเธอตรงโอ้ขอขึ้นแหนนทองค่ะ เดี๋ยวอีกจักพักตั้งติดซื้อกินน้ำก่อนมักบกมักบกบ้านเฮานี่โอ้ย เจ้าอยู่บ้านไหนเป็นยังไงเศรษฐกิจ
หลายอย่างนี่หลายคนละ
ถ้าเจ้าบ่กินเนาะมันก็บ่แม่นแนวเพิ่นกินเนาะนี่ก็มีแต่ซุ่มคนเฮานี่มาเมียอันนั้นมา
ใช่
แม่นก็บ่เอาแนวเขาเจ้ากินหึ
เราเข้า
แต่ว่าเขาเจ้าบ่มาหากินนำคือจังหมู่เฮากินนะอืมเขาก็สิว่าอาหารข้างทางเขาสิว่าหมู่เฮาซื้อกินโลดแล้วเนาะอ้อก็เลือดเขาเจ้าว่าย่านดำนะเพิ่นพากันว่าย่องกันเนี่ยสวยสวยพะนะ <laughs> เจ้าเบิ่งข่อยเนี่ยนี่เขาเจ้าก็สิว่าข่อยเป็นบ้าว่าข่อยบ่สอน
เมาอย่างครับ
มันดำแน่นอนเนี่ยหมู่เฮาผิวหมู่เฮาดำเนี่ย
ยางมากเลย ไปขาย
ไปขาย แต่ละมื้อได้ขายบ่ได้จบ มันก็บ่มีผู้สิซื้อเนาะคนก็มีตั้งแต่คนไทยเบิดเพิ่นเนาะ หึ แม่น เออข้อยแปลกว่าคนไทยเฮาคือบ่มาเขาเจ้าบ่มักบ่
ผมหายผมอ่านแรก
ฮะ
แรก
คนไทยเฮาบ่ค่อยมาเที่ยวนะ มันแพงเนาะ
แนวแบบน้ำไทย
ข่อยว่าอยู่ข่อยมานั่นข่อยว่าเอามันแม่นเมืองไทยหรือแม่นเมืองฝรั่งซั่น ตามที่ข่อยไปแต่ละจุดแต่ละหม้อง มาซ้ำกลายเป็นเมืองเขาเจ้าแล้วได้เดียว บ่ว่าภูเก็ตหัวหินเกาะสมุยบ่มีเลยไทยนี่ข่อยแนมหาข่อยสิเว้านำคนบ้านเฮาจังซี้โอ้ยข่อยละบ่มี อืม ไปเรื่อยๆ <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีทั้งหกท่านนะคะ